สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel พาเข้าส้วมอีกแล้ว <laughs> คืออย่างนี้ค่ะวันนี้นะคะสวยมีสูตรขจัดคราบนะคะสำหรับชักโครกนะคะ ท่านมองอย่างนี้นะคะชักโครกของสวยอาจจะมีความสกปรกที่น้อยนะคะแต่สวยอยากบอกว่าสูตรที่สวยกำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะเป็นสูตรที่ขจัดคราบฝังแน่นที่แบบ คือแบบ สกปรกมากๆนะที่ขัดธรรมดาขัดไม่ออกนะจ๊ะสูตรนี้สวยเคยใช้เมื่อตอนที่สวยไปที่บ้านที่โคราชนะคะคือห้องน้ำที่นั่นคือไม่ได้ใช้นานนะก็จะมีคราบต่างๆนะที่แน่นนะคะขัดธรรมดาขัดยังไงก็ไม่ออกนะคะถ้าบ้านไหนนะคะมีคราบห้องน้ำที่แบบว่าโอ้โหเหลืองแล้วก็แน่นขัดธรรมดาไม่ออกไฮเตอร์เอาไม่ออกอะไรเอาไม่ออกนะคะลองสูตรนี้ดูกันนะคะไอ้ที่ว่ามีคราบสกปรกดำๆเต็มอย่างนี้นะคะ คือเขาจะออกดีมากนะคะสูตรที่สวยจะบอกต่อไปนี้นะคะ นี่ก็คือของที่สวยเตรียมมานะอันนี้คือกระดาษทิชชู่นะคะท่านจะใช้แบบเล็กก็ได้แบบแผ่นใหญ่ก็ได้นะอันนี้เป็นทิชชู่ที่สวยเอาไว้ใช้ในในครัวเนาะเอาไว้ซับน้ำมันนะคะแต่บางทีสวยก็มาใช้ อย่างนี้ได้เช่นกันนะคะสูตรที่สวยจะใช้นะคะคือน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวสดของเรานะคะถ้าเป็นลูกใหญ่ๆหน่อยก็เนาะถ้าลูกแบบเบ้งๆนะลูกเดียวก็เหลือเฟือนะคะส่วนนี้นะคะจะเป็นเม็ดฟู่นะคะหรือว่า ยาสีฟันเม็ดนะเขามีชื่อหลายอย่างมากเนาะบางคนก็จะเรียกว่าเป็นยาสีฟันแบบเม็ดนะคะหรือไม่ก็เป็นพวกไอ้ที่เขาเอาไว้แช่ฟันนะคะฟันปลอมอะไรพวกนี้นะคะที่เป็น เม็ดเป็นเป็นเม็ดฟู่นะคะน้ำมะนาวนะคะเทลงไปนะคะอย่างนี้ เม็ดฟู่นะท่านสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขายยานะคะ เขาเอาไว้แช่ฟันเนาะนะเอาไว้ทำความสะอาดฟันนะคะเขามีแบบเม็ดยาสีฟันแบบเม็ดก็มีนะแต่บ้านเราเพียงแต่ว่าไม่นิยมใช้กันเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เม็ดที่เขาไว้แช่ฟันนะคะแช่ฟันปลอมนั่นเองนะจ๊ะ นี่เห็นไหมหน้าตาก็ยังแบบนี้นะอ่ะเทลงไป เดี๋ยวสวยจะใช้สัก หอมเหมือน หอมเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ เหมือนหมากฝรั่งอ่ะ สามเม็ดนะ เอาไปสี่เม็ดเลยแล้วกัน จัดหนัก <laughs> สูตรนี้นะคะสวยย้ำนะคะว่าเป็นสูตรที่ สำหรับคราบที่แน่นนะ คราบที่แบบโอ้โหสกปรกหนักนะคะแต่สวยไม่มีห้องน้ำที่แบบสกปรกขนาดนั้นเนาะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ อุ้ยหอมมะนาวอย่างนะคะที่สมใส่เอ่อที่สวยผสมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะในกระมังนี้นะคะแล้วก็นี่คือสภาพจริงของห้องน้ำสวยนะคะของชักโครกนะคะจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าคราบเหลืองนะคะอันนี้แค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นและสังเกตดูนะคะว่าด้านล่างนะคะมีความบราวน์นะคะความเขาเรียกอะไรอะ ความสกปรกที่กองอยู่ตรงนั้นนะคะเลยนะคะถ้าท่านต้องต้องทำความสะอาดที่อยู่รอบด้านในอย่างนี้นะคะให้หากระดาษทิชชู่ที่แบบแบบเช็ดก้นนะนะคะแบบนี้มานะคะเดี๋ยวสวยจะทำให้ดูชุบเลยนะเนี่ยนะคะ แล้วก็แปะเข้าไปนะคะแปะเข้าไปอย่างนี้นะคะ เห็นกันไหมเห็นกันเนาะนี่นะคะแปะเข้าไป ให้เจ้าเม็ดฟู่เขาทำงานนะคะไอ้ชู่แผ่นใหญ่นะคะมองเห็นกันไหมเห็นกันเนาะส่วนตัวสวยเองไม่ค่อยเห็นนะหูตาไม่ค่อยดีอ่าทำอย่างนี้นะคะแปะไปค่ะนี่ ซับลงไปอ้าวแปะนะคะแปะไปเลย แปะแปะแปะอ่าดันดันแปะแปะนี่ ทำอย่างนี้นะคะให้ทั่วนะคะทำแบบนี้นี่เห็นไหมแปะแล้วก็ยัดนี่เห็นไหมแปะยัด อ่าตรงกลางแปะนี่ ตรงไหนเป็นคราบแปะไปเลยค่ะ ตรงไหนคราบหนักแปะไปเลยอ่านี่แปะแปะเข้าไป ที่เหลือ ลาดลาด เทราดเทราด ลาดลาด ลาดลงไป อ่า นี่ลาดลงไป อ่ะ เพิ่มเม็ดฟูลงไปอีกหน่อยอ่าตรงชักโครกนะคะเพิ่มลงไปเลยนี่นะคะจุ๊บอ่า ทิ้งไว้ ทิ้งไว้เลยสักครึ่งชั่วโมงคุณค่อยกลับมานะคะในกรณีคราบหนักๆนะคะเหมือนตัวสวยเองเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นตามสภาพที่ท่านเห็นนะจ๊ะว่า มันก็โอเคอยู่ไม่ได้ทำหนึ่งอาทิตย์ <laughs> ทิ้งไว้ค่ะครึ่งชั่วโมงหรือว่าแล้วแต่อยากมาขัดเมื่อไหร่ก็มาอ่าดูนะนี่นะมันต้องได้แบบนี้นะจ๊ะเห็นไหมว่าตอนนี้เราทิ้งเม็ดฟูลงไปแล้วนะคะเขาก็จะมีปฏิกิริยานะคะเป็นฟูๆทิ้งเขาไว้ก่อนนะคะเห็นไหมคะว่าทิชชู่อะไรต่างๆเราก็มีล้อมรอบนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันจ้า นี่คือหลังจากที่เราทิ้งไว้สักครู่นะคะ สวยทิ้งไว้พักใหญ่เลยเห็นไหมคะว่าน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะน้ำนิ่งแล้วก็ใสใสแจ๋วเลยอุ้ยซูมให้ดู <laughs> รูส้วมอ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการขัดกันอุปกรณ์นะคะเท่าที่ท่านมีเลยท่านมีอะไรท่านก็ใช้นะคะตัวสวยเองก็เตรียมของเท่าที่สวยมีนะคะ มาเริ่มกัน คราบที่หนักๆอย่างนี้นะคะคุณต้องมีถุงมือนะคะ น้อยคนนักนะคะที่จะไม่หยะแหยงนะคะคราบสกปรกเหล่านั้นนะคะนี่นะคะสภาพของเขาถ้าสมมติว่าหนักๆแค่สิ่งแรกนะคะที่คุณควรทำนะคะลูบออกให้หมดเลยนะคะนี่นะคะ ทีนี้ลูบออกมานะคะ เขาจะทำให้ความสกปรกต่างๆนะคะหลุดมาบ้างนะคะ นี่เห็นไหมลูบลูบเช็ดอย่างนี้นะคะก็จะมีบางส่วนที่หลุดออกมานะสำหรับคราบที่หนักนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้นะคะเห็นไหมว่าตรงนี้เมื่อก่อนอะ คราบสกปรกนะคะตอนนี้มันก็ออกมาตามแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วอะสวยไม่มีห้องน้ำที่แบบว่า แน่นๆมาลองให้ดูเนาะแต่สวยอยากบอกว่าสูตรนี้ได้ผลทิชชู่อย่าทิ้งลงไปในนี้นะคะให้หาถุงนะคะหาถุงมาเก็บไปทิ้งใส่ถังขยะต่างหากเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปมันจะ อุดตันได้นะคะนี่นะคะเราก็เช็ดออกอย่างนี้นะคะลูบออกนะคะมันก็จะมีหลุดออกมาด้วยบางส่วนเนาะนี่นะคะ ดูสิของสวยคราบไม่หนักนะคะ เห็นไหมคะว่าออกออกหมดแล้วคราบน้ำคราบอะไรตรงนี้คือออกเกลี้ยงเลยนะคะอันนี้คือสวยแบบคราบไม่หนักเนาะ ถ้าใครคราบหนักนะคะตรงนี้ก็ต้องถูถูบางคนเนาะตรงนี้คือแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะคะท่านก็จะต้องถูถูอย่างนี้แหละค่ะนะคะอย่างนี้นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่คราบตรงใต้ด้านล่างอย่างนี้นะคะสกปรกมากๆควรใช้แปรงเล็กๆนะคะนี่ขัดไปอย่างนี้นะคะขัดไปอย่างนี้ก่อนเนี่ย ขัดไป นะคะมันก็จะติดแปรงออกมาเลยความสกปรกอะไรยังไงมันก็จะติดแปรงออกมาเลยนะคะ แปรงอันนี้เห็นไหมคะว่าของสวยค่อนข้างที่จะ สภาพดีนะคะ <laughs> ไม่สกปรกนั่นเองอันนี้สวยพูดในกรณีที่จำเป็นต้องมีเครื่องมือเล็กๆอย่างนี้นะคะอุปกรณ์เล็กๆอย่างนี้นะคะไว้ตามซอกอย่างนี้นะจ๊ะหรือไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะนี่อันเล็กๆอย่างนี้จะเหมาะนะคะอย่างนี้นะคะอ่ะอุปกรณ์อันนี้ผ่านไป ส่วนหรือบางท่านนะคะอาจจะต้องใช้แบบนี้แต่อย่าใช้แบบแบบแข็งนะคะให้ใช้ฟองน้ำเก่าแบบนุ่มนะคะให้ท่านก็พยายามขัดไปละค่ะนะคะท่านมีอุปกรณ์แบบไหนท่านก็ เอาที่ท่านสะดวกเลยเอาที่ถนัดมือเลยนะคะขัดไปนะคะขัดไปอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ขัดไปเลยค่ะนะคะถ้าแถวนี้บางทีเนาะความเหลืองความคราบอะไรมันจะมีนะคะทำอย่างนี้นะคะขัดไปเลยจ้ะนะห้องส้วมห้องน้ำของตัวเองไม่ต้องไปรังเกียจถ้าเราทำดีทำสะอาดแล้วนะครั้งต่อไปมันก็ไม่ต้องทำหนักนะคะขัดไปนะคะอย่างนี้นี่ขัดไป นี่นะคะ ป้องกันเชื้อราป้องกันแบคทีเรียนะคะพวกนี้นะคะ บ้านเราเองนะคะทำให้สะอาดสะอ้านนะคะ อ่าเหมือนอย่างนี้นะคะขัดไปนะขัดไป นี่นะอันนี้สวยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ถ้าว่าคนกรณีหนักๆนี่ก็ต้อง ขัดขัดถูๆกันนานหน่อยนะจ๊ะอ่า ด้านหลังนะคะนี่ขัดไป อย่างนี้นะคะนี่ยิ่งตรงตามน็อตตามอะไรเนี่ยนะคะต้องสังเกตให้ดีนะคะความสกปรกนะคะก็ขัดไปอย่างนี้นะคะ อ่ะอันนี้คืออุปกรณ์แบบนี้หรือใครมีแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ดีนะสวยชอบนะนี่สวยซื้อมาอันไม่กี่สิบบาทนะคะก็ขัดขัดได้ทุกที่เพราะว่าเขาเป็นแบนๆเนาะนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นอันเล็กๆนะสวยเอาที่ถนัดมือนะคะสวยก็จะไว้มันล้วงตรงนี้ นี่ ขัดไปค่ะ ส้วมบ้านเราทำให้มันสะอาดทำให้มันน่าใช้ นะคะ นี่ขัดไป อย่างนี้นะคะล้วงลงไป ไม่ต้องไปรังเกียจมัน ของบ้านเรา ทำให้ขาวทำให้สะอาดนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเวลาขาวเวลาสะอาดเนี่ยบอกได้เลย หน้าเข้ามาใช้เนี่ยคุณจะรักในการอาบน้ำรักในการเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่ที่ที่น่ารังเกียจ ห้องน้ำห้องครัวต้องสะอาดนะคะทำอย่างนี้นะคะ เมื่อห้องน้ำของท่านสะอาดแล้ว ท่านควรที่จะล้างห้องน้ำอยู่เสมอทำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อความสะอาดและที่สำคัญท่านจะไม่ต้องทำงานหนักนั่นเองนะคะ นี่อุ้ยฝนตก อ่าหลังจากนั้นนะคะเช็ด เช็ดคราบน้ำเช็ดไปจ้า เห็นไหมแค่นี้เรียบร้อย ห้องน้ำของคุณก็จะน่าใช้ อืม อืมเห็นไหม นี่ เอี่ยมกิ๊กเห็นไหม นะ คือสูตรนี้นะคะฝนตก ฝนตกฝนตกสูตรนี้นะคะสวยอยากบอกว่าสำหรับคราบหนักคราบแน่นฝนก็แน่น <laughs> จังหวะนี้นะคะ ที่แบบเหลืองคราบแน่นแบบขัดยังไงไม่ออกแข็งอ่ะให้ท่านเอาทำอย่างเงี้ยสูตรเนี้ยนะคะกระดาษทิชชู่แปะแปะแปะไว้นะคะถ้าท่านยังลูบๆว่าเออเริ่มออกแล้วแต่ออกยังไม่เยอะนะท่านก็แปะทิ้งไว้อย่างนั้นต่อนะเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องผสมผสมเพิ่มนะคะแล้วก็หยอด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 ไปเรื่อยๆนะคะถ้าคราบที่แน่นจริงๆนะคะสวยเชื่อว่าออกแน่นอนค่ะเพื่อนๆจ้าสวยหวังว่าคลิปของสวยจะมีประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วจ้าบ๊ายบายฝนตกฝนตกฝนตก <laughs> สวัสดีจ้า